งานย้ายตู้โชว์จากชั้นใต้ดินขึ้นไปยังชั้นที่สามที่บ้านของคุณลูกค้า คุณลูกค้าเจ้านี้นะคะ เป็นลูกค้าของเรานะคะ ที่สั่งตู้โชว์โมเดลไปติดตั้งเมื่อสามปีก่อนนะคะ <laughs> ขออภัยในเสียงที่แหบนะคะแอดมินไม่สบายเล็กน้อยนะคะ ขออภัยกับเสียงเป็ดแหบแหบคุณลูกค้านะคะ แจ้งมาทางเราว่าอยากจะย้ายตู้โชว์โมเดลขึ้นไปยังชั้นสามนะคะ เพราะว่าโมเดลในตู้นั้นเกิดอากาศขึ้นลาเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าห้องใต้ดินนั้นมีความชื้นสูงกันไปขึ้นวันพักเบรกกันนะคะ ทีมช่างเราก็ซอยกันอย่างเมามันโอ้โหเป็นแต่แสบแท้สั่งน้องโอบอกว่าอร่อยมากจัดไปเติมพลังกันวันนี้ให้เต็มที่นะคะ และพักเบรกตอนบ่ายเรามารุยกัน อร่อยไหมมีนาแซ่บๆจ้า หลังจากพักเบรกเราก็มาขนของกันต่อนะคะ คุณผู้ชมยังไงบ้างช่างมิกหนักไหมหนักอยู่ครับ ยอมรับ ว่าหนักเยอะ <laughs> ถึงจะหนักแค่ไหนลำบากแค่ไหนแต่ใจผมก็ยังสู้ครับ เอ๊ะมันได้อย่างนี้สิทีมงานพีเอสตู้โชว์ว้าว งานนี้เราใช้เวลาสองวันในการทำงานนะคะ วันที่หนึ่งเราย้ายตู้ วันที่สองนำตู้ไปติดตั้งยังชั้นสามใหม่จำนวนตู้มีหลายใบนะคะ เราเลยต้องใช้เวลานานนะคะ เป็นวันสองวันเลยนะคะ ในการติดตั้งตู้โชว์ใหม่นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ เคยสั่งตู้โชว์โมเดลกับทาง พี เอส ตู้โชว์นะคะ อยากจะย้ายตู้ย้ายบ้านนะคะ จากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะคะทีมงานเรายินดีไปรับใช้ถึงหน้างานครับผมเอ้หน่อย พี เอส ตู้โชว์ confirm ค่ะ งานเนี้ยบงานละเอียดเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ตู้ยังสวยเหมือนเดิมแค่เปลี่ยน location ใหม่ค่ะ เพราะว่าตู้โชว์ของทางร้านเรานะคะ เป็นจิ๊กซอว์สามารถถอดประกอบได้นะคะ เป็นชิ้นส่วน แต่ว่าต้องใช้ทีมงานมืออาชีพนะคะ ในการประกอบและติดตั้งใหม่อีกครั้งนะคะภาพมาที่เจ๊หน่อยพีเอสตู้โชว์โอ้ยอย่าถ่ายฉันไม่สวยมุมนี้ก็คนเขานั่งคุมงาน ใช้ปากคุมงานลูกน้องอยู่งานจะได้ออกมาดีอะพ่อ
บายเกิน ทำงานไหมเนี่ย ทำงานหรือมาอะไร ทำงาน
ทำงานทำงาน เฮ้ยทำงาน
นะ
เดี๋ยว
ทำงานเด็กๆ
ทำงาน
แต่เท่าแก่นี่
ทำงาน
ดูจากสายตาเฮียโอแล้วทำงานจริงๆนะแม่ รู้เลยว่าบ้านนี้ใครใหญ่ คุณพ่อทำงานนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ มาจากออนไลน์เยอะมากเลยค่ะ ทางร้านของเรามีสองเพจนะคะ มีแค่สองเพจนี้เท่านั้นนะคะทุกคุณลูกค้า เพราะว่ามีมิจฉาชีพนะคะนำรูปของทางร้านนะคะ ไปโพสต์นะคะ หลายเพจมากเลยค่ะ เราไม่สามารถที่จะไปเก็บกวาดได้นะคะสำหรับงานนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ไว้วางใจทีมงาน พี เอส ตู้โชว์ได้ไปรับใช้นะครับ ถ้าคิดถึงเรื่องตู้โชว์โนหนึ่งด้านตู้โชว์ต้อง พี เอส ตู้โชว์เท่านั้นค่ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย